สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใครกันหนอเอิ๊ก-พชร์ เมาแซบซูดปากบอกใบ้พิธีกรสาวยอมรองเพราะเงินมีประเด็นร้อนแรงในวงการบันเทิงที่หลายคนต่างอยากรู้แล้วว่าดาราสาวโลกสองใบนั้นคือใครก็ยังโผล่อีกคู่รักที่เป็นปริศนาตามๆมาว่าใครเอ่ยพิธีกรสาวโลกสองใบยอมเป็นรองเพราะเงินซึ่งทางด้านพชร์-เอิ๊ก-แอนนาได้ผุดประเด็นนี้ขึ้นมาผ่านทางรายการแซ่บ 108ทางช่อง 8 โดยเรื่องนี้ผู้ชายเป็นคนดังพิธีกรคนนี้อายุ 30 ปีปลายๆสำหรับ character คือไม่แคร์ผู้ชายซ้ำพากันไปออกงานด้วยพิธีกรคนนี้ยังไม่มีสามีก็แอบไปชอบผู้ชายคนหนึ่งที่มีเมียอยู่แล้วก็แอบคบกันลักษณะพิธีกรคนนี้เป็นพิธีกรอายุรุ่นเดียวกับเอิร์กอายุเยอะแต่หน้าเด็กแถมขายของเก่งด้วยจ้าขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ